สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะพาแม่ซากุระออกมา ถูเสานะคะ อาบน้ำนะคะ ต้องใส่ปลอกนะคะเพราะแม่ซากุระนิสัยที่ตื่นตกใจนะคะ ต้องใส่ปลอกออกมา อาบน้ำเสร็จก็จะได้ทำความสะอาดต่อ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ รักษาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ถึงหัวก็ไม่ได้มัดคอเดี๋ยวลองดูว่าจะไป จะยังไงนะคะจะจะยังไง จะอยู่กับแม่หรือว่าจะจะออกห่างแม่หรือจะอยู่กับแม่นะคะ เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เอา แม่ซากุระออกมา ให้ถูเสานะคะ เสียงจริงใหม่จากยังเด้อขอบแคกขอบแคก แต่ละในโตสัก ตื่นเสียงหมา <laughs> ร้อง ไม่ใช่เสียงหมาหมามันเยอะนะคะมา วิ่งมาแถวนี้เยอะมากๆเป็นฝูงเลยเมื่อเช้านะคะ ใช้เวลาสักหน่อยนะคะ เพราะว่าพอจะ มัดได้พอใส่ปลอกใส่สเกิลใส่ เยอะๆเอ็มเยอะ เตรียมเปลียดอ่อนไอ เตรียมเปลียดอ่อนไอจ้ะ เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อน เตรียมกล้วยก่อนนะคะ เยอะตุนว่าเยอะ เอาเอง เออ เอาออกมาอาบน้ำวันแรกเลยนะคะ วันนี้นะคะ พระคุณเจ้าปกปักรักษาเด้อ มันคือจะเงียบตัวสมปอยอันดิ่งตลอดเลย ช่วยเสียช่วยแม่ก่อนเจ้า ไอ้เปลียดอยู่อะไรจ้าเดี๋ยวเอาไปเอากล้วยมาก่อน ครังเก็บ กล้วยนะคะ ให้น้องสาว กันตะปูกันตะปู กันควางมิ่งมิ่ง โอ้ ถูแบบ อ้าว อี แอะง่ากี่ อันนั้นไหนดึงกันอันไหนฮะ ไม่กี่เบยเอื้อง ว่าไว้ แอะว่าไม่กี่ เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า วันไหนจีง่ะ เมื่อกี้มัน ขนาดสัตว์ตะกวางประตูงเออ เมื่อกี้น้องวัวไม่น่ะน่ะ โอ้เคยบื้นไม่น่ะอีก โอ้ย ลอมหลบ ตุนหัวกำลังซนเลย <laughs> ไม่ได้มัดคอ ซนซนมากๆเลย นี่ซากุระก็คันนะคะคันสุดๆ เอ๊ะปั่น ปั่นก็ไอ้มุก <laughs> ยังไม่เคยออกยังไม่ชินนะคะ เอ๊ะว่างามจะไปยิงกระกูหรอ <laughs> ลัด เออ เย้ อางา จะว่าแกเลย อีเอื้องกันต้อนคือ เอื้องจัดล่ะไว้ไว้นึกมิ น่าลัดดอกอ่ะ มันได้แก้จีละ ไอ้แก้จีตั้งเกียบถึงจะเลย ท่านไอ้เด้อ ไอ้บุญติดแม่คนเจียงไหน ไม่ได้ติดแม่เลย
แม่ไปดีทีเดียวแล้ว
โอ้แม่ก็พ่อแม่
แม่นี่แม่เรียกสั่งอ่ะ
แม่ก็ไม่เรียกเอาลูกเลย มันเจียงแม่บุญติดแม่ ไอ้พูดไว้หนึ่งตูมาไอ้นะ เออ โอเคนะคะ ได้อาบถูเสาเด็กสบายเลยนะคะวันนี้ เป็นวันแรกนะคะทูนหัวยังไม่ชินซนหน่อยนะคะ ซนตามภาษาเด็ก ยังเล็กอยู่ ไม่ติดแม่ด้วยแม่ก็ไม่เรียกเอาลูกด้วยนะคะเนี่ย โอ้ แม่ก็อยากคัน เอาถูให้หายคันนะคะ เอาตุนหัวถูถูเสาอ่ะ เออ เออคนเก่ง เก่งมากมากเลย สั่งตู้ไม้ง่ะ เออ เออ เอออารมณ์ดีอารมณ์ดี เออแจมควางวัดควางแจมเตรียมเรียบร้อยเอ้ยังโกยเอ้ลองสินะ อันนี้จ้า เตรียมสเตรโด เอออันนี้แก่ เวลาหนึ่งไอ้ลองไอ้ดิกอะเตรียมควาง ลาดปูนดิ้งบนเน่น ลาดปูนเทปูน โดนไอ้ปล่อยเดือ เออ <laughs> ว่าไอ้เริ่มชินแล้ว เดี๋ยวไอ้แก่ที่ เออ <laughs> กะละมังก็เล็ก ไอ้ลองทำลอกไอ้ชิน ไอ้บ่เคยลอก ยังไม่ชินนะคะยังไม่ชิน <laughs> ออกวันแรกเลยนะคะออกวันแรกเลยวันนี้ โอ้ซากุระก็ถูแบบ คันมานานแล้วคันมานานแล้วค่ะ ขอถูนานๆหน่อยค่ะ เออว่าแล้วว่าปะเนี่ย แต่แต่โกมันว่าปะเตแน่แหละ ลาดปูน ต้องเทปูนไปแล้วตรงนี้ จะได้ไม่แฉะ เอ๊ะอิ่มเออเออ บายนะคะ เออมานานแล้วอยากถูมานานแล้ว อยากถูมานานแล้วเจ้านี่ กัน นี่ จีน่าสิไปใส่ โอ้ เฮ้ย
Yeah, yeah, yeah.
ยัดไอ้ก็ไอ้แก ไอ้ออกมาวันแรกล่าเริงนอนล่าเริงอยากออกอยากเล่นโอ้ ตรงนี้นี่แฉะแล้วนี่ ต้องแก้ไขใหม่แล้วแฉะ เฮ้ย อีกแกใส่ยังอ่ะ ต้องป้องกันนะคะไม่งั้นไปไกล <laughs> ไม่งั้นไปไกล เมื่อกี้เฮ้ย อ่าพอแล้วพอแล้วมีความสุขแล้วแหละ มีแห้งมีแห้ง มีแห้งแล้ว แม่เน่าฮะหนึ่งอันไหนตื่น อ่า ไอ้เปลี่ยนจุงอ่ะ ไปใส่ไปใส่นี่ฮะ นู่นแม่หนูหนู ไปอาบน้ำกับแม่ไป อาบน้ำกับแม่ไป อาบน้ำกับแม่ด้วยแหละเด้อ เย้คนเก่งเย้ เย้ โดน โดนโดนโดนหน้าตัวเองเลย กำลังเล่นกำลังเล่น เอ๊ะพอแล้ววะ พอแล้ว เข้าบ้านได้เลย งานจะต่อสู้อ่ะ จำไอ้เปลี่ยนโลไอ้ ดีดีกี่เหลี่ยมอ่ะ อืมละบุญละเบียจักหยัง <laughs> เออละบุญละเบียมากๆเลย เอาปิดประตู โอเค อาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ และกดติดตามให้กับช่อง พังซากุระ family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ